ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนตรงนู้นด้วยนะคะ ทุกคน คือพื้นที่ตรงนู้นทั้งหมดนะคะ ถ้าเราเอาก็คือตรงนี้ทั้งหมด สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-Eng สะใภ้ Japan นะคะ วันนี้นะคะนกก็พาทุกคนมาดูที่นกจะซื้อนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ก็มาดูหลาย ๆ ที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าที่ตรงนี้จะสวยหรือเป็นยังไงนะคะ นกก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ดินเปล่าๆนะคะ เป็นที่ดินบนภูเขานะคะทุกคน โอ้ my god นี่ก็มองจากข้างบนลงไปนะคะ ก็จะเป็นทางลาดชันนะคะ นี่ก็จะเป็นถนน รถก็จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ รถนก ตรงนี้ก็เป็นที่บนภูเขานะคะ ที่ก็ ก็ค่อนข้างจะแดดส่องมานะคะ แต่ว่าถ้าทำนะคะ น่าจะหมดหลายตังค์เลยทีเดียวนะคะ <laughs> บนภูเขาจริงๆนะคะ ทุกคนโน่นข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่าง นี่ก็เป็นเขตพื้นที่บ้านนะคะ ถ้าซื้อก็คือเสาหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเสาหลักตรงโน้น นี่ก็ อ่า สโลปนะもう大変です。
大変だ。
เป็นที่บนเขาจริงๆนะคะทุกคนดูนี่คือภูเขาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คิดว่าไม่น่าจะผ่านนะคะ ถ้าทำน่าจะหมดเยอะเลย ข้างล่างตรงโน้นนะคะ จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนจูกะจูกะโค
小学
โชกะโคนะคะโซโกวะโชกะโค
小学校、中学校。
จูกะโคโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมนะคะอยู่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แต่คือถ้าเราปรับดินเนี่ยคือหมดเยอะนะคะ มันเป็นภูเขาเลยนะคะทุกคน
は、大変だ。
<laughs> ตอนลงนะคะ ค่อนข้างจะลำบากกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องค่อยๆลงนะคะ 気をつけて。
นี่นะคะทุกคนจะอยู่ข้างบนโน้นนะคะ ที่ตรงที่เป็นป่าป่านั่นนะคะ เหนื่อยเลยนะคะถ้าทำใหม่ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ที่สองกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ที่สองนี้จะเป็นยังไงนะคะไปดูเลยค่ะ นี่ก็เป็นที่ที่สองที่เรามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นมีบ้านหนึ่งหลังนะคะเล็กๆแล้วก็จะเป็นพื้นที่เรียบกว่าเมื่อกี้นะคะก็จะมีบ้านหนึ่งหลังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สวนทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะแล้วก็จะเป็นพวกเก็บอุปกรณ์การเกษตรทั้งหลายนะคะตรงนี้ เราไปดูรอบๆกันต่อเลยนะคะตรงนี้คือโอเคนะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะได้ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยด้วยนะคะตรงนี้คือกว้างนะคะนี่ก็จะเป็นบ้านที่มีอยู่แล้วนะคะนกก็จะให้ดูตัวบ้านนะคะก็จะเป็นบ้านสมัยก่อนนะคะแล้วตรงนี้ก็คือพื้นที่รอบๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างนะคะตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรเยอะตรงนี้นะคะถ้าเราซื้อนะคะเราก็จะทำบ้านตรงนี้นะคะเป็นเป็นร้านนะคะเป็นร้านนวดนะคะเพราะว่านกก็นวดเป็นนะคะแล้วแฟนเขาก็นวดแบบสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะเราก็จะเปิดร้านตรงนี้ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะกว้างนะคะตรงนี้คือถูกใจนะคะทุกคนไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวนกจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่คือสวนนะคะนี่คือข้างบ้านนะคะแดดแดดสาดมาดีมากเลยนะคะทุกคนแดดส่องมาดีมากนะคะ โคโควะมินามิ มินามิ นี่ก็จะเป็นฝั่งฝั่งทิศอะไรนะ มินามิทิศใต้เหรอ แสงพระอาทิตย์ก็จะสาดเข้ามาที่บ้านนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ตรงนู้นจะเป็นวิวภูเขานะคะ ข้างหลังบ้านก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นกก็สามารถปลูกผักได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแปลงผักนะคะทุกคน ทุกคนตรงนู้นด้วยนะคะ ทุกคน คือพื้นที่ตรงนู้นทั้งหมดนะคะ ถ้าเราเอาก็คือตรงนี้ทั้งหมดโอ้โหเว้ยโม
うん。
ข้างบนก็น่าจะใช่ด้วยนะคะ ทุกคนเฮ้กว้างมากๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนู้นนะคะ เราจอดรถเอาไว้นะคะ ตรงข้างล่างนะคะ ท้ายรถสีขาวๆ ตรงนี้คือถ้าเราซื้อคือพื้นที่ของเราทั้งหมดนะคะ ทุกคน กว้างมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่ประตูสไตล์ญี่ปุ่น พื้นที่จากตรงโน้นนะคะ ทุกคน ต้นแดงๆตรงโน้นนะคะ ก็ไล่มาไล่มานะคะ ไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ เลยเสาไฟฟ้าไปอีกนะคะ ทุกคน กว้างมากๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ นกก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย